สวัสดีค่ะ มาค่ะ วันนี้พี่จอยจะมาแบ่งปัน 2 วิธีนะคะ 2 วิธี วิธีแรกก็คือ วันนี้จะแบ่งปัน 2 วิธี วิธีแรกคือ คนโชคดีรู้ว่าโชคสามารถเปลี่ยนแปลงได้ มาค่ะ ไม่มีอนาคตใครที่ฟ้าลิขิตมาแล้ว ทุกอย่างในอนาคตเปลี่ยนแปลงได้ ไม่มีใครที่เกิดมาต่ำ แล้วก็ต้องทนรับกรรมไปตลอดชีวิต ไม่มีใครที่จำเป็นต้องโชคร้ายตลอดเวลา ในทางกลับกัน คนที่โชคดี โดยไม่ได้เรียนรู้วิธีการทำให้โชคดีนั้นอยู่กับตนเองตลอดไป หรือไม่ได้เรียนรู้วิธีการสร้างโชคใหม่ๆ เช่น คนที่เกิดมาในกองมรดก แต่ไม่รู้จักการทำงาน สักวันหนึ่งโชคนั้นก็หายไป โชคที่ฟ้าลิขิตมานั้น มันดีบ้าง ไม่ดีบ้าง แต่คนที่โชคดีจริงๆนั้น สามารถเปลี่ยนให้สิ่งที่ฟ้าให้มา เป็นสิ่งที่ดีได้หมด แล้วทำอย่างไรจึงจะเปลี่ยนโชคนั้นได้ คุณต้องเปลี่ยน นี่ค่ะ ความคิดของตนเองตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป มาค่ะ คุณต้องรู้ว่าโชคนั้นเปลี่ยนแปลงได้ คนส่วนใหญ่ไม่รู้ เขาคิดว่าโชคนั้นเป็นสิ่งที่ไปมาแบบสุ่มสี่สุ่มห้า ไม่มีระบบ ไม่มีที่มาที่ไป ผมบัณฑิต อึ้งรังสี มีข่าวดีมาบอกครับ โชคเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ โอเคนะคะ โชคเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ และในกฎวิธีข้อที่2ที่พี่จอยจะแบ่งปันต่อไปก็คือ จงบูชากฎแห่งแรงดึงดูด กฎแห่งโชคลาภนะคะ บูชากฎแห่งแรงดึงดูด กฎแห่งโชคลาภ โชคคุณต้องใช้กฎแรงดึงดูด ช่วยดึงผู้คนและสถานการณ์ที่จะช่วยคุณให้เดินหน้าเร็วขึ้น เข้ามาในชีวิตคุณ นักเขียนชื่อดังนะคะ ไบรอัน เทนซี่ นักเขียนชาวอเมริกา ในตัวคุณตอนนี้มีแม่เหล็กที่สามารถจะดึงดูดสิ่งใดก็ได้ที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิต ผมได้ศึกษากฎนี้มาพร้อมๆกับตอนที่ตนเองตัดสินใจเป็นวาทยากรในระดับนานาชาติ และเข้าใจวิธีใช้กฎนี้ในชีวิตตนเอง รู้สึกว่าตนเองโชคดีมากที่สามารถนำกฎของโลกที่ยิ่งใหญ่นี้มาสร้าง สิ่งที่ตนเองต้องการในด้านต่างๆในชีวิตได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านคู่ชีวิต ครอบครัว งานอาชีพที่ต้องการ ความสำเร็จ บุคคลที่อยากจะพบ สิ่งที่อยาก จะได้ทำ เหมือนกับว่าตนเองมีตะเกียงวิเศษ ของอลาดินอยู่ที่สามารถอยากได้อะไร ก็เสกขึ้นมาได้ รู้สึกว่าเป็นคนที่โชคดีมาก แต่ตะเกียงวิเศษนี้ไม่ใช่ว่าผม หรือบางกลุ่มมีอยู่เท่านั้น ทุกคนในโลกนี้มีหมด และก็ใช้มันอยู่กันทุกคนด้วย เพียงแต่บางครั้งบางคนดูเหมือนโชคร้าย เพราะไปดึงดูดสิ่ง ที่ตนเองไม่ต้องการ มาโดยไม่ได้ตั้งใจ เพราะไม่รู้จักไม่เข้าใจกฎแห่งแรงดึงดูด ไม่รู้ว่าตนเองมีตะเกียงวิเศษอยู่ และถึงรู้ก็ไม่รู้จักใช้มัน กฎแห่งแรงดึงดูดกล่าวว่า คุณจะดึงดูด สิ่งที่อยู่ในความคิดส่วนใหญ่ของคุณ เข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคนสถานการณ์สิ่งของ ต้องขอเตือนให้ระลึก กันอีกทีว่ากฎแห่งแรงดึงดูดนี้เป็นกฎตายตัวของโลก เหมือนกฎแห่งแรงโน้มถ่วง มันสามารถทำงานเสมอไม่ว่าคุณจะชอบมันหรือไม่ และเชื่อหรือไม่ก็ตามนะคะ คนที่ดึงดูดเอาสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิต เพราะไม่รู้จักการใช้กฎแรงดึงดูดให้เป็นประโยชน์ต่อตนเอง แล้วมาโทษว่าตนเองเป็นเหยื่อของความ โชคร้าย ก็เหมือนกับคนที่เจ็บตัวจากการตกบันไดครั้งแล้วครั้งเล่า เพราะฝ่าฝืนกฎแรงโน้มถ่วง อาจคิดว่าตนเองตกจากที่สูงแล้วต้องลอยขึ้น แล้วมาบ่นว่าตัวเองโชคร้าย แค่คุณเข้าใจกฎแรงดึงดูดนี้แค่กฎเดียว และเรียนรู้ที่จะปฏิบัติตามมันอย่างถ่องแท้ คุณอยากจะโชคดีแค่ไหนก็ได้ ผมรับประกันได้ว่ากฎนี้ทำงานจริงๆ เพราะผมเรียนรู้ การใช้มันมาตลอดชีวิตและเห็นผลมามากมาย สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับผมตอนนี้มันอยู่ในความคิด ผมมาตลอดทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นการได้โอกาสทำงานที่ตนเองชอบในประเทศที่อยากทำ คนดีๆที่อยู่รอบตัว หรือได้ลงปกหนังสือพิมพ์ The New York Times หรือการได้คู่ครองที่มีคุณสมบัติที่ต้องการเป๊ะทุกอย่างผ่านความคิดส่วนใหญ่ของผมมาก่อนทั้งนั้น ถึงได้มีโอกาสเกิดขึ้น ข้อปฏิบัติ กฎนี้เข้าใจง่าย แต่ทำยาก สิ่งเดียวที่ต้องทำคือ ควบคุมความคิดของคุณ ให้คิดแต่ในเรื่องที่ต้องการเท่านั้น พูดถึงมัน ฝันถึงมัน หมกมุ่นกับมันตลอดเวลา สิ่งนี้ทำยากกว่าที่คิด เพราะจิตสำนึกของเราจะคอยคิดแต่เรื่องลบ จะมีเทคนิคหนังยางล้าง หนังยางนะคะ ในช่วงชีวิตที่ผมมีปัญหาประดังเข้ามามากมายอยู่ในสภาพที่หมดอาลัยตายอยาก ผมใช้เทคนิคการควบคุมความคิด ที่ได้อ่านจากหนังสือมา คือลงโทษตัวเองเล็กๆ เมื่อความคิดทะเลถลายไปทางลบ โดยการใช้หนังยางอันใหญ่ๆ ผูกไว้ที่ข้อมือ ทุกครั้งที่คิด เรื่องในทางลบผมจะดีดหนังยางนั้นอย่างแรง เพื่อเทรนให้จิตใจสำนึกเชื่อมกับความเจ็บกับความคิดทางลบ และทดแทนทันทีด้วยความคิดที่ดี ทำอย่างนี้ 21 วัน จะเป็นการวิจัยว่าจะได้เปลี่ยนนิสัยติดต่อกันนะคะ พัฒนาจิตใจให้เข้มแข็งกล้าขึ้น และชีวิตก็จะพัฒนาขึ้น เทคนิคนี้สอน ให้กับลูกศิษย์คนหนึ่ง ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงตกต่ำของชีวิต ผมให้เขาสัญญาว่าจะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เป็นเวลา 21 วัน เขาทำมั่นสัญญาให้ เขาบอกกับผมว่าเขาไม่มีอะไรต้องสูญเสียแล้ว เพราะลองมาหมดทุกวิธีแล้ว ก็ไม่ work ในชีวิต เมื่อเขาได้ปฏิบัติตามสิ่งที่ผมสอน ชีวิตเขาก็พลิกเปลี่ยนไปในทางที่ดีอย่างรวดเร็ว ภายในเวลาไม่ถึงปี จากที่ผมได้สอนเทคนิคนี้ให้เขา บอยวิสูตร แสงอรุณเลิศ ได้กลายเป็นนักเขียนชื่อดังจากคนที่ไม่ค่อยมีเงินใช้กลายเป็นคนมี เงินเหลือเฟือ เขาได้เอาเทคนิคที่ผมสอนไปเขียนเป็นหนังสือชื่อหนังยางล้างใจ ไปสอนคนอื่นต่อ ซึ่งหนังสือเล่มนั้นก็กลาย เป็น best seller เปลี่ยนชีวิตคนอีกจำนวนมาก สิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นไปตามความตั้งใจของผมตั้งแต่แรก คือการช่วยสร้างผู้นำที่ไปสอนคนอื่นต่อ จะได้มีผู้นำเยอะๆ มาช่วยกันยกระดับสังคมไทย ผมอยากเป็นคนที่สร้างผู้นำ ไม่ใช่คนที่มาสร้างผู้ตามหรือสร้างสาวก แต่ให้แรงบันดาลใจผู้อื่นที่เขาสามารถไปสร้างคนอื่นต่อได้ วิธีนี้เป็นวิธีที่เร็วที่สุดที่สร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีในสังคม ผมเชื่ออย่างนั้น หนังสือที่ท่านอ่านมาก เกี่ยวกับแรงกฎแห่งแรงดึงดูด คือ แปลเป็นภาษาไทย มนุษย์แม่เหล็กของโจวินเทส มี ทางสองแบบที่จะไปถึงเป้าหมาย หรือได้สิ่งที่ต้องการวิธีที่หนึ่งคือทำงานลูกเดียวเพื่อให้ได้ไปถึงเป้าหมาย เดี๋ยวให้ดูรูปภาพนะคะทำงานอย่างเดียวเพื่อไปถึงเป้าหมายนะคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ วิธีที่สอง ขณะที่คุณวิ่งเข้าหาเป้าหมาย เป้าหมายก็จะวิ่งเข้าหาคุณด้วย นี่ค่ะ คือใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ วิ่งเข้าหาเป้าหมาย เป้าหมายก็วิ่งเข้าหาเราด้วย เห็นไหมคะ กฎแห่งแรงดึงดูด สิ่งเดียวที่ต้องทำก็คือควบคุมความคิดของเรา พูดถึงมัน ฝันถึงมัน หมกมุ่นถึงมันตลอดเวลาค่ะ ขอให้เพื่อนๆ สร้างกฎแห่งความโชคดีนะคะ 30 วิธีเอาชนะโชคชะตาของเรา วันนี้พี่จอยก็มาแบ่งปันใน2ข้อ 2 วิธีนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดี มีโชคชะตาควบคุมชีวิตของตัวเองได้ ไว้พบกันขอบคุณนะคะ ที่ รับ ฟังพี่จอยอ่านจนจบ บ๊ายบาย แล้วไว้เจอกันใน EP ถัดไป